สวัสดีครับก่อนสิไปชม ชีวิตไทบ้านหาอยากหากิน ก็มาเบิ่งฟ้าฟังเสียงพิณของผมม่วนๆจวดๆจักบาทนะครับ ได้บ่บุญ
เอาล่ะครับจบไปมันม่วนกับเสียงพิณพ่อใหญ่ม่วน <laughs> เออเสียงพิณพ่อใหญ่ม่วนนี่ ถือใจอีหลีม่วนครับครับขอบคุณพ่อใหญ่ม่วนหลายเด้อ นี่ก็บรรยากาศค่ำๆ <laughs> มาเฮ็ดเมนูสู่พี่น้องกินหามาแล้วก็ต้องได้เฮ็ดแล้วบัดนี้ <laughs> สิเฮ็ดสูตรได้บ่นี่นะบุญ
หลาม
หลามปลาไหลบ่บัดนี้โอ้ปลาไหลยัดบังแล้วมื้อนี้ <laughs> ถ้าไปเบิ่งปลาไหลยัดบังเนื้อมื้อนี้ ดังไฟไปแล้วก็ยังบ่ติดอยู่ <laughs> โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปดังไม้ก่อน ขาดบ่ได้มันรสดีบ่
ขาดอะไรขึ้นรถดี ใช่ครับ
กับผงชูรส
กับผมขึ้นรถ
ขาดบ่ได้ เอาปรุงรสก่อนนะครับ
ใส่จังว่า อ๋อ
เครื่องเทศบ่
อืม
อืมใส่เครื่องเทศไป
หลายบ่ได้
ใส่หลายบ่ได้มันสิขิวเนาะ
อืม ทางอีสานคือยัง แต่พี่น้องทางเหนือมีก็บอกเขาส่งไปให้
<laughs>
ไปหอม
ขาดบ่ได้มีเครื่องเทศนี่นะครับ มันสิหอม
หอมแล้ว
หืม
หอม
<laughs> หากินก็เก่งแล้วเฮ็ดกับข้าวก็เก่ง <laughs> ทั้งทั้งตำทั้งซิม
นี่กะปิ
<laughs> โอ้ยซิมกะปิ
กินกับเขาก็แล้วแรงเลยกะปิก็ได้
ขนาดว่านั่นได้ยัดบังอยู่นี่ <laughs> แสบก่อนแล้ว <laughs> ตำเคียงเข้าไปนี่หอมห่วยๆนะครับ เอาครับมาเบิ่งวิธี การปรุงรส มีอหย่างในส่วนผสมเพิ่น
พริก
พริกแห้ง
หอมแดง
หอมแดง กระเทียม
ขมิ้น
ขมิ้น
ข่าเออตะไคร้
ข่า ตะข่ามีบ่
ข่าบ่มี
ข่าบ่มีใส่ตะไคร้เลยครับ
มันคำแล้ว
<laughs> มา มาคำๆแล้ว <laughs>
ใส่อย่างเดียว
อย่างอื่นก็
อืม
เครื่องครัวบ้านเฮานี่แหละครับ
อืม
อืมผงชูรสน้ำปลาปลาแดก ครับขาดบ่ได้มัน บังลั่น คือบังลั่นนี่ละบังมันลามเพิ่นก็เลย <laughs> ปลาไหล โอ้ไฟข่อยก็ติดแล้วล่ะบัดนี้สิได้กินอยู่ดอก <laughs> ฮัดโธฮัดโธฮัดโธ รอลุ้นอยู่เด้นี่
ฝากกันหน่อย
ขาดบ่ได้
เอาละ
อืมชิมมันก่อนบ่
ชิม
แต่น้ำ
มือนี่เนาะคือกันนี่เนาะ หิวเขาแล้วก็
<laughs> ถือกินหอมบ่ได้หิวข้าวโลด
หิวเขาเลย ใส่เลย
ใส่เลยใส่เลย โอ้หอมครับพี่น้อง เด้อบาดนี้
อืม เป็นผู้นำไปเลยลากใส่หน่อย ครับใส่ฟอก
ผักใส่พร้อม ปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับ
ตัดแขนมาวัดเลยวะ เส้นแขนมาวัดมันยังไงนะ อืม
นี่
อืม
อันนี้เป็นส่วนประกอบ <laughs> ส่วนหนึ่งขาดไม่ได้มันลูกโดด
อืม ตำแล้วละพริกก็ได้แต่ว่าใส่อีก
<laughs> ขาดไม่ได้มันน้ำล้างโคกเหรอครับ ต้องล้างโคกพร้อม
ไปใส่ที่หลังก็ได้ น้ำ อะไรมันก่อน เก็บผัก ขาดผักอยู่
อืมครับ
อืม
เรียบร้อยแล้วบ่นี่
อืม
เสียวเขาบังคือเก่า มื้อเช้าเอาออกยามมื้อแลงเอาเข้า <laughs> เออ
เขาบ่อยากเข้าละหา
อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อ อ๋อ
มันก็สิเต็ม
คือเสียงจังซั่น เสียงสิบเอ็ดสิบเอ็ด อ้าวน้ำนัวเข้าไปนำครับบัดนี้
อืม เขา
ปลาไหลเฮามีแต่ตัวใหญ่
ต้องบังหน่อยก่อนเนาะ
เขาบังไฟมื้อเช้านี่แหละครับ <laughs> ยามมื้อแลงก็จัดเมนูเด็ดๆให้พี่ให้น้องเบิ่ง
เกาะได้บ่พัน พี่ก่อนไม่ก่อน
ปลาไหลก็มีแต่ตัวใหญ่
บังหน่อยว่า
เขาบังสองตัวสามตัวหนึ่งก็สิเต็มบัง
บังหน่อยก่อนเนาะ
<laughs> บังมันน้อยโพด
งัดผมลงเหรอวะ
เฮ้
งัดผมลงเลยวะ
โอ้
ไหลออกเลยเลยนะ
<laughs> ตายมันมันอยากออกบังอีกบ่ <laughs> หืมบังคับเขาลด
ตากมันบ่มันดันมันลงไป
ฮะ อ่าปั่นตำมือแล้วครับพี่น้องมานี่ โอ้
มันตายอยู่ โอ้ย
อืมบานนี้เขาบ่บานนี้
นั่นแก๊กเลยวะ
อย่ารอกับสาก
ยังอีกแค่ถึงยังไงนี่เขาได้อยู่วะ จะบอกตัดตองบังเข้ามาก็ได้
ใส่ใบเตยน้ำนะครับ
ฮะถ้าจะบอกตัดตองบังแล้วเนาะ
หอม ใบเตยใบขมิ้น
น้ำโอ้หอมนัวเนี่ย
อ๋อครับ เนี่ย จูไฟใส่ลุกบึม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  น้ำนัว <laughs> น้ำนัวย่อยออกก็
หยังเดี๋ยวเติมเอา
โอ้ ยังอยู่เนาะน้ำนัวก็เลย มันใส่น้ำหลายบ่ได้ครับบังมันหน่อยโพด มันเต็มก่อน
อะไรมันหลายข้อ
ปลาไหลก็มีแต่ตัวใหญ่
โอ้ จงบังทอเปียก โอ้
อืม
เอาใจเย็นๆ
เอาใจเย็นเดี๋ยว ค่อยติดตามครับ เอาละครับ ในเวลาสมมาพาควรครับ ถอดกระห้องจอกจอกแล้ว
โอ้โห
เฮ้ย หอมห่วยห่วย อืม เป็นไง หอมบ่
เอาเอา เริ่มตัวจากบางใดบ้างแล้วเด็กเล็กน้อยเลย
หืม โอ้ได้ขี้บอกเอาแล้วบ่เนี่ย อืม หืม
โอ้
หืม
มันขี้ดินปะ
หืม
หึ
มีมีมี
หึ
ขี้ดินทุกคนมันนี่
นี่ หาไม่ใช่หรอก คุณหาคน
อ๋อบาทนี่
โอ้
โอ้
ยังบ่
หืม
ยังบ่
เบิดแล้ว
หึ
เบิดแล้ว
ยังต้อง ต้องมึงเกเห็นเก
เบิดแล้วเบิดแล้วโอ้ย ออกเบิดอยู่
เห็นบ่
วานสิออกยากบ่แม่นตัวนี้
มันแม่นเด้อผมมันมันเนี่ยนกกอกเลยมันหน่อยกว่านั้นเด้อเลย
แม่นบ่ <laughs> เอา
ข้อที่ดินของเราเนาะ มันตกถือกันเนี่ยเอาผามาดูให้จับมาสิ ผา
เอาป่า โอ้ย หอมห่วยห่วย ว้า ลูกโดดออกก้อนหมูละนานเบิดแท่บาดนี้
อ่า เนี่ยเขาเสียงบาดโทษของ นั่งนั่งบ่วะ
เบิดแล้วละเบิดแล้วละ เบิดคักแล้วอืม
นั่งเนาะ
ไปบาดนี้ กินข้าวยามมื้อแลงนำกันพี่น้องบัดนี้ หลามปลาไหลใส่บังไม้ไผ่
ว่าของ
แซ่บๆนำกัน พี่น้องกินข้าวนำกันบาดนี้
อืม
แซ่บๆ อืม
อืม ผมหาได้เนาะ
ซิมน้ำมันดู เป็นไง
อืม แบบ
ฝีมือเจ้าของ <laughs> แซ่บคือเก่าวะมาบาดนี้
นี่มันของแก่ที่โตอยู่ อืม เอาเขา มันไม่แบบอันนู้นน่ะ
ข้าวเหนียว
อ่า
กับ หลามปลาไหลพี่น้อง หอมผักเนาะ
อืม
อื
อืม
ม
คนหางก่อน อืม
อืม
ครับ
<laughs> เอาครับพี่น้อง
อืม
รสชาติ
อะไรสดๆเนาะ
เปื่อย
อืม
หอม แซ่บ แซ่บเลยครับ
อืม
มา มายาย กินข้าวกินข้าว
อืม แบบหอม
อ่ะ กินไปเลยครับ
ฮะ ตอนมาหลายแบบ
ครับ เกี่ยงคักเกี่ยงเนี่ยโอ้แสบคักแสบเนี่ย
เดี๋ยวจะพักก่อน
สุดยอดเลยครับ เอา ขอบคุณนะบุญเด้อมาเฮ็ดเมนูแซ่บๆสู่กินมื้อนี้ ขอบคุณพี่ม่วนน้ำดีดพิณเพาะๆสู่พี่สู่น้องฟัง เมื่อใดมายามมาเที่ยวมายามก็สิหลามสู่กินดอกปลาไหล <laughs> ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ ที่ เข้ามาติดตามช่องชีวิตไทบ้านหาอยากหากินอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมนี่เด้อครับเป็นกำลังใจให้ เอ่อชีวิตไทบ้านหาอยากหากินพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ